สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของนทจังนะคะ วันนี้นะคะเนี่ยไปเรื่อยจะมาซ่อมบำรุงสิ่งนี้ค่ะทุกคนบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่กวนใจผู้หญิงมากนะคะ มันบอบบางซะเหลือเกินโอ้โห ความแตกนี้ วันนี้นะคะเราจะมาคืนชีพให้สิ่งนี้กันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะหาอุปกรณ์ที่หาได้ในบ้านนี่แหละมาดูกันว่าเราจะใช้อะไรทำกันบ้างนะคะก่อนที่จะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นทจังด้วยนะคะไปดูกันเลย นทจัง โอเคค่ะตอนนี้สิ่งที่เราหามาได้นั่นก็คือแอลกอฮอล์นะคะก็สำหรับเพื่อนๆสะดวกแบบไหนดีกว่าเพราะว่ามันก็สามารถทำได้ทั้งสองแบบทั้งแบบน้ำแบบนี้หรือว่าใครมีหัวฉีดสเปรย์ก็ได้นะคะถ้าใช้อันนี้เทก็ต้องเบามือหน่อยนะคะแต่วันนี้เราจะมาใช้แค่สเปรย์พอแล้วก็มีแก้วค่ะช้อนนะคะหรือว่าถ้าใครหาได้ก็จะเป็นถุงซิปล็อกหรือถุงแกงอ่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกเดี๋ยวเราจะเอาแป้งลงใส่ในแก้วนะคะหรือว่าเป็นถ้วยก็ได้หรือว่าเป็นถุงพลาสติกอย่างที่บอกนะคะ โอเค
อ๋อยาหอมมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่ใช่เราก็พยายามบี้บี้มันให้ละเอียดละเอียด โอเคประมาณนี้อย่าลืมเช็ดทำความสะอาดตลับแป้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็เอาแป้งที่เราทำการบี้บี้มาเนี่ยใส่กลับเข้าไปแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยกดกด นี่ประมาณนี้ จังหวะนี้เราก็ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ทับลงไปฉีดสูงๆหน่อยนะคะเพราะถ้าฉีดใกล้อ่ะเดี๋ยวมันจะกระจาย แล้วก็กดๆเขาหน่อย
งั้นนี่ใช้แอลกอฮอล์มันจะไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวมันจะระเหยออกไปเองใส่เพิ่มเข้าไป โอเคพอเรากดได้ประมาณนี้แล้ว สำหรับเราเราคิดว่ามันน่าจะกด <laughs> เต็มช้อนเลยสิ่งสำคัญที่เราเอาแก้วนี้มาเพราะว่ามันกลมแป้งเราก็ตลับกลมพอดีเลยเวลากดกดกดมันจะได้แบบว่าพอดีกันใช่ไหม
แต่แก้วมันเป็นหลุมอ่ะ
เออนั่นนะสิ
เนี่ยเอานี้แทนดีกว่า
โอเคโอเคได้ฆ่าเชื้อกัน
หาอะไรเรียบ
โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็คือแป้งที่เราชุบชีวิตมันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะใช้ได้เหมือนเดิมเลยบอกเลย ใครที่มีแป้งแตกๆแบบนี้ก็ลองไปทำกันดูได้นะคะแล้วก็เตือนไว้หนึ่งเรื่องนั่นก็คือสำหรับคนที่แพ้แอลกอฮอล์นะคะก็อย่าทำเลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวหน้าจะพังไปซื้อใหม่ดีกว่าสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นทจังด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย